ใช่เลยคำนี้ก็ออกเสียงว่า chewing chewing คือสระอูชัดเจนมาก ไม่ใช่ chewing นะ เออ เหมือนกับคำนั้นไงคำว่า brew ที่กีเพิ่งทำคลิปไปก่อนหน้านี้เลย คือทำคำว่าทำกาแฟหรือว่าทำชานะคะ เป็นการคำว่า brew นะคะ brew สระอู แต่คำนี้ไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ฟูจ้ะ เออ ไม่ใช่สระอูนะจ๊ะ ออกเสียงว่า few few มันจริงๆแล้วทางคือหลักภาษาเนี่ยมันจะมีตัวเหมือนยอยักษ์อยู่ข้างหน้าสระอูนะคะ มันก็เลยกลายเป็น few แบบนี้ few ทีนี้ I remember this particular situation where I was learning English in a classroom, and I even remember the teacher's name. It was Miss Lin นะคะ เป็นคุณครูชื่อลินนะคะ And she was teaching or trying to help me to be able to pronounce this word few, and this is how she spelled it. เก็ตเลยไหม มันคือ few แบบนี้นะคะ จะไม่ได้ออกเสียงเหมือนคำว่าเคี้ยวนะ เหมือนคำว่าชู อันนั้นไม่มีตัวยอยักษ์ออกเข้ามาด้วยนะคะ ที่นี่คำใดแน่ที่มีแบบคล้ายๆ few จะมีคำว่า new new แบบนี้แล้วก็พูดเร็วๆ new. And this is how I think it's more of a British side. I think American, they would use the u sound ไม่มีเยอะนะคะ ถ้าเป็น American น่าจะเป็น new new, it's new ก็คือแปลว่าใหม่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกี่พูดกี่จะพูดว่า it's new new <laughs> มันจะมีเยอะเยอะยอยักษ์อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีคำว่าอะไรคล้ายกับคำว่าอะไร สะกดคนละแบบนะ แต่ออกเสียงเหมือนกันเลยจ้ะ ก็คือ queue queue เหมือน k แล้วก็ u นะคะ queue in the queue แบบนี้ in the queue นะคะ ยังไงก็ตามสะกดเหมือนกัน แต่ไม่ได้ออกเสียงเหมือนกันเสมอไปนะคะ ยังไงก็ใครสนใจอยากจะรู้ละเอียดเกี่ยวกับ pronunciation นะคะ จริงๆกีมีคอร์สนะ เป็นคอร์ส IPA นะคะ International Phonetic Alphabets แล้วก็ตอนนี้กำลังมีโปรสิ้นปีอยู่นะคะ เป็นคอร์สนี้ที่กีพูดถึงสระโดยละเอียดนะคะ แล้วก็พยัญชนะ มีทั้งสระเสียงเดี่ยว แล้วก็สระสองเสียงที่มันเคลื่อนหากันใดๆนะคะ แล้วกีก็จะเอ่ยถึงเสียงที่เป็นแบบ British เนาะ แล้วก็บางเสียงมันจะเป็นแบบ Aussie เออ เป็น Australian ก็จะพูดถึงด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงแน่นอน American นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนหรือว่าดูสื่อดูนู่นนี่นั่น American เยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยรู้ถึงความแตกต่าง ใครชอบแนวแบบ pronunciation ก็ได้เลย โปรสิ้นปีเนี่ยพิเศษมาก